ก็สวัสดีผู้ชมทุกคนนะฮะ ตอนนี้เราก็ จะมาทำคลิปรีวิว เจ้าตัวนี้นะฮะ GTX 1080 นะฮะ ที่ได้ฟรีมาจาก เพจของ Gigabyte Xtreme Gaming นะฮะ ตัวนี้เป็นตัว Premium Pack นะฮะ อย่าง ที่เขาบอกฮะ โอเคฮะ นี่คือข้างในกล่อง <laughs> แกะออกมาแล้ว โอเค แกะออกมาแล้วนะฮะว่า ข้างในมีอะไรบ้างนะฮะ เราจะเปิดให้ดูกันเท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 น นี่ฮะ ข้างในก็จะมี ของหลายอย่างฮะ จริงๆมันมีตัวนี้ นี่ฮะ รองอยู่ข้างใน ผมแกะออกมาแล้วผมใส่ไม่เป็น ก็เลยเป็นอย่างนี้นะฮะ ข้างในก็จะมี ซองเอกสาร นะฮะ แล้วก็ อันนี้ก็แกะออกมาแล้ว ไอ้แม่งเหมือนข้อมือแต่ไม่รู้ว่าใส่อะไร นะฮะ แล้วค่อยใส่กลับ โอเค แล้วก็ แผ่นรองเมาส์ แผ่นรองเมาส์จาก Gigabyte นะฮะ ดูดิ แต่ผมใช้แผ่นรองเมาส์ Razer อยู่ด้วยดิ ประเด็นนะฮะ นี่ โอ้ผ้าค่อนข้างแบบดีมากอะ ดีมากจริงๆ Challenge your limit นะฮะ ข้างในนี้ก็จะเขียนข้างบนเนี่ย จะเขียนอยู่ว่า Challenge your limit โอเค โอเคฮะ เราจะวางไว้ข้างนอก แล้วเดี๋ยวค่อยกลับใส่คืนทีหลังนะฮะ แล้วก็มาถึง ไคลแม็กซ์ของเรานะฮะ แต่มันก็มีตัวอะไรอีกก็ไม่รู้นะฮะ แล้วก็มี เพจผมจะหันให้ดูนะฮะ ปึ๊บ มันจะหล่นปะวะ เดี๋ยว โอเคฮะ ข้างในกล่องก็จะมีแบบนี้นะฮะ มี ของเยอะแยะเลย โอเค เราจะให้มาดูทีละชิ้น ปึ๊บ ก่อนอื่นเอาชิ้นเล็กก่อน อะไรวะเนี่ย คือตัวนี้นะฮะ นี่ฮะ มันคืออะไรวะ <laughs> มันคืออะไรอ่ะ โอเคฮะ ปล่อยมัน ไม่รู้จริงๆ คืออะไร แล้วก็มีที่อะไรนะ ใส่ข้างหลังนะฮะ ตัวนี้สามารถเล่น VR ได้ แล้วก็มีอุปกรณ์โน้ตน็อตเนิร์ดนี่เต็มไปหมดเลย แล้วก็มี โอ้โห แน่นว่ะเฮ้ย สายพ่วงนะฮะ ที่เอาไว้เล่น VR แบบเยอะแยะไปหมดเลย โอเค ใส่กลับ เหมือนเดิม โอเค แล้วเราก็มาถึง Climax นะฮะ นั่นก็คือพระเอกของงานเรานี่เอง โอ้ โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว นี่ครับผม ไม่เห็นใช่ไหม ต้องแกะสินะ โอ้โห นี่ฮะยังไม่ได้แกะนะฮะ ดูรอยฮะ ยังไม่ได้แกะ รอยยังไม่ได้แกะเลย โอเค มาแกะพร้อมๆกัน อุ้ยตื่นเต้นว่ะ กลัวจับแล้วเจ๊งอะประเด็น โอ้ตัวมันใหญ่มากฮะ เพราะปัจจุบันผมก็ใช้ ตัวไอ้นี่อยู่ฮะ โอ้ นี่แค่ข้างหลังฮะ นี่ข้างหน้าฮะ ต้องแกะอีกรอบนึงฮะ โอเคจะจับดีๆหน่อย ต้องระวังฮะ อุ้ย ตกใจ อุ้ยมือสั่น นี่ฮะคือโฉมหน้าของพระเอกของเราฮะ Gigabyte ฮะ detail โดยรวมแล้วแบบ สวยงามมากอะคือมีข้างหลังที่กัน เราจะไปโดนแผงวงจรด้วย เนี่ยฮะ จะได้ไม่ต้องโดนแผงวงจรฮะโอ้ยแล้วก็น้ำหนักนี่แบบ หนักมาก เป็น Challenge Your Limit นะฮะ เหมือนบนนั้นเลยฮะ โอเค ให้ดูข้างหน้าอีกรอบหนึ่งฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ มารีวิว detail ให้ดูก่อนนะฮะ ส่วนประสิทธิภาพนี่เดี๋ยวต้องติดตามในคลิปดูนะครับ วันนี้ก็ ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ฮะ อย่าลืมติดตามกิจกรรมดีๆแล้วอุ้ย <laughs> โอเค วันนี้ก็ลาไปก่อนแล้ว โอเค บาย